สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนมีนาคมนะครับ เป็นครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้จะเป็นการทำนายทายทักของชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ที่ใช้จะเป็น ไพ่พรหมญาณนะครับ ชุดนี้ นะ โอเคไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่พลาสติกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าครึ่งเดือนแรกผ่านไปแล้วทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นยังไงลองเขียนกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาดูก็ได้นะครับ ผมรับฟังในทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ติชมได้นะครับ ติชมได้ แรงมากก็ได้ เบามากก็ได้นะครับ ตามแต่จริตของแต่ละคนได้เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ในครึ่งเดือนหลัง ขออนุญาตเลือกไพ่สักครู่นะครับ โอเค เราได้ไพ่มาแล้ว สิบสองใบ จากไพ่ก็ไม่ฮาร์ดสักเท่าไหร่นะครับ มาไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ ไม่ดีมากนะ สำหรับครึ่งเดือนหลังนี้ นะครับ อืม จากไพ่นี่ก็ยังตอนหลังๆมาช่วยกู้ภัยได้อยู่ <laughs> โอเค สิบสองใบเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากวาสนาก่อน วาสนาได้เป็นนางสีดาเนี่ย ดูเหมือนครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะครุ่นคิดนะครับ ครุ่นคิดนะครับ คิดวิตกอยู่ลำพัง อาจจะอยากจะให้หาคนมาช่วย แบ่งเบาภาระต่างๆภายในครอบครัวหรือว่าภายในที่ทำงานนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ค่อนข้างที่จะเครียดจากนางสีดาเหมือนกับเราเราใช้ความคิดอยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใบแรกเทพธิดาพระจันทร์นะครับ ในเรื่องของการเงิน เป็นนี้นะเทพธิดาพระจันทร์ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าการเงินถือว่าดีนะครับอาจจะหมดไปกับงานรื่นเริงงานเลี้ยง งานเข้างานสังคมต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าการเงินผมมองว่าเงินคุณไม่มีปัญหาอาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆเยอะมากจนเกินไปอันนี้ยังต้องระมัดระวังไว้ส่วนโดยรวมแล้วเทพธิดาพระจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสที่จะใช้เงินของคุณช่วยเหลือผู้อื่นนะครับนะเป็นเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้คอยช่วยเหลือคอย support คนอื่นได้หรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการคนที่มา support ก็จะมีคนยื่นมือหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการงานขึ้นเป็นพระแม่ปารวตี ใบนี้นะครับ การงานพระแม่ปารวตีเนี่ยในเรื่องของการงานอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้นะครับหยิบยื่นจังหวะและโอกาสมาให้งานของคุณคุณดูแลได้เป็นอย่างดีคุณดูแลเหมือนเหมือน พระแม่ปารวตีก็ต้องบอกว่าเหมือนแม่เลี้ยงลูกเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับคุณดูแลงานได้ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะ perfect นะครับเจ้านายก็เอ็นดูรักใคร่ปองดองดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องอยู่บ้างมีความวิตกกังวลลูกน้องเนี่ยอาจจะเป็นลูกน้องที่เข้ามาใหม่หรือเพิ่งเข้ามานะประสบการณ์ยังน้อยทำให้เรามีปัญหาเขาอาจจะไม่เชื่อฟังคุณสักเท่าไหร่นะครับอาจจะดื้อมีประสบการณ์น้อยแล้วยังมาเถียงหรือมามาเราไปก้อยเราไปไกด์อะไรเขาไม่ยอมฟังนะครับตรงนี้ก็ ต้องปล่อยเขาไปนะฮะอย่าพยายามอุ้มเขาไว้อย่างเดียวนะครับพยายามปล่อยเขาไปนะให้เขาทำทำในสิ่งที่เขาต้องการเขาจะได้รู้ว่าผลที่จะเกิดมันเป็นอย่างไรนะครับปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการเขาจะรู้เองว่าผลที่จะเกิดมันเป็นอย่างไรในเมื่อเราหยิบยื่นโอกาสหรือว่ายื่นความหวังดีเข้าไปให้กับเขาแล้วแล้วเขาไม่ฟังนะครับก็ประมาณนี้ในเรื่องของการทำงานคิดว่าดีนะไม่มีปัญหาอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูดีนะครับ ไพ่คู่ครองคนรักได้เป็นเทพจันทร์ เทพจันทร์ในตำแหน่งคู่ครองคนรัก คนที่ยังโสดอยู่ในตำแหน่งเทพจันทร์เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ถือว่าดีนะครับเทพจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ดีแต่ว่าคุณอาจจะติดในเรื่องของความเป็นกันเองอาจจะได้คนที่เข้ามาไม่ตรงสเปคคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาไม่ตรงสเปคหมายความว่าคนที่เข้ามาพูดคุยนะฮะอาจจะยังไม่ตรงสเปค ซะทีเดียวนะครับทำให้คุณยังมีความลังเลว่าเฮ้ยมันจะไปยังไง นะครับในเรื่องราวของความรักจะไปต่อดีไหมหรือว่าจะยังไงดีมันยังมีความลังเลอยู่ไพ่เทพจันทร์นะครับส่วนในเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเทพจันทร์ใบนี้ผมถือว่าพวกคุณสองคนอาจจะมีเรื่องที่งอนง้อกันบ้างนะครับอยากให้แฟนมาง้อแฟนก็ไม่มาง้อนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมมองว่าเขาจะหันกลับมาแล้วก็มาง้อคุณนะครับหันกลับมามาง้อคุณซึ่งตัวคุณเองก็ก็อย่าอย่าถ้าสมมติถ้าเกิดมีปัญหากันก็อย่าเล่นตัวมากนักนะครับเขามาง้อแล้วก็คืนดีกันไปนะครับมันก็จะดีนะโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้สุขภาพขึ้นเป็นกุมารทองใบนี้นะ กุมารทองใบนี้ในตำแหน่งของสุขภาพคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหกล้มฟกช้ำ เดินชนนู่นชนนี่เล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ในตำแหน่งของการเงิน ใช้แอปนะครับจะง่ายต่อการสับไพ่ นะครับเนี่ยเราสามารถกดสับไพ่เมื่อไหร่กี่ครั้งก็ได้อะไรยังไงก็ได้มันรวดเร็วดีนะครับแม่นยำเหมือนกันนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันการเงิน เราจะถามกันว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับมีอะไรบ้าง ใบแรกเทพพฤหัสบดีใบที่สองเทพพุธใบที่สามพญาราชสีห์สามใบนี้เนี่ยผมมองว่า มันถึงเวลาที่คุณที่จะต้องตัดสินใจอะถ้าเกิดคุณมีการตัดสินใจที่จะลงทุนในเรื่องของการเงินคุณจะตัดในเรื่องของความลังเลและคุณจะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะครับเด็ดขาดตัดสินใจได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ การตัดสินใจค่อนข้างที่จะดีอาจจะประกอบด้วยการที่ว่าคุณไปขอคำปรึกษาจากคนที่เขามีความรู้นะครับไปขอพูดคุยขอคำปรึกษาจากคนที่เขาสามารถมาไกด์ให้คุณได้ทำให้คุณสามารถตัดสินใจที่จะลงทุนในเรื่องของการเงินได้นะครับตัดในเรื่องของความลังเลออกไปได้นะแล้วสุดท้าย เราค่อยมาดูกันว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าไปลงทุนอันนี้ขอพูดต่อนิดนึงนะถ้าเกิดว่าไปลงทุนแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ทศกัณฐ์ออกรบพระกฤษณะเทพเสาร์ในเรื่องของการลงทุนทศกัณฐ์ออกรบเนี่ยเขาบอกว่าปัญหามันจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนในแบบที่ว่า ลงทุนแบบสบายๆลงทุนด้วยเงินเย็นนะครับมันจะทำให้คุณไม่ต้องคิดมากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินร้อนมาบริหารคุณจะมีปัญหาคุณจะมีความวิตกกังวลค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำถ้าจะลงทุนทำอะไรให้ใช้เงินเย็นอย่าไปใช้เงินที่ไปหยิบยืมหรือไปกู้มานะครับจะมีปัญหานะ โอเค สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเงิน อืม สี่ใบเลย ใบแรกนะครับ ราหู ใบที่สองพระศิวะ ใบที่สามพาลีจับปูทศกัณฐ์ ใบที่สี่พระพิรุณนะครับ ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าอย่าใช้เงินตามอำเภอใจนะครับ นะ อย่าใช้เงินตามอำเภอใจ อย่าไปเน้นว่าการพนัน จะทำให้ชีวิตของพวกคุณดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดท่านใดไม่ติดการพนันก็ข้ามไปนะครับ สกิปข้ามไปได้เลย อันนี้พูดตามหน้าไพ่ พระราหูเป็นไพ่ในเรื่องของการเงินที่ผิดสิ่งผิดกฎหมาย สิ่งที่จะต้องระมัดระวัง สิ่งที่อึดอัดภายในใจนะครับ อันนี้สิ่งที่ควรระมัดระวังในหัวข้อนี้ ก็ใช้เงินตามอำเภอใจนะครับ ใช้เงินตามอารมณ์ พาลีจับปูทศกัณฐ์ เอ่อ อย่า อย่าเที่ยววิ่งเต้นไปขอเงินคนนั้นคนนี้ที คนนั้นคน เดินไปขอคนนั้นที เอาตรงนั้นมาโปะตรงนี้ อันนี้ยังต้องระมัดระวังไว้ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แล้วอย่าพยายามไปคดโกงใครนะครับ อันนี้ต้องสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภถือว่าดีเลยฮะนะครับ นะ ถามถึงโชคลาภพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมา ไพ่พระแม่โพธิ์ศพใบนี้นะ ถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดในสำรับนี้ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณโชคลาภถือว่าดวงมานะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ร่ำรวยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นการทายรวยรวม เพราะฉะนั้นถ้า ผมทายไปว่ามันจะรวยทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะ แต่จากไพ่เนี่ยต้องถือว่ามีโชคมีลาภค่อนข้างที่จะดีนะครับ เบญจกัลยาณีใบนี้ก็ ในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีคนมาผู้หญิงมาหยิบยื่นจังหวะและโอกาส หรือว่าอาจจะมีคนมาลงทุนให้อย่างนี้ก็ได้ โชคลาภไม่ได้หมายถึงว่าต้องถูกหวยรวยเบอร์อย่างเดียวนะครับนะ พระแม่โพธิ์ศพก็เป็นไพ่ในเรื่องของการเงินก้อนโต ก็ถือว่าดีนะครับ โชคลาภผมทายว่ามีนะครับ จะได้โชคลาภมาจากผู้หญิงอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ได้โชคลาภมาจากการเดินทางจากอรุณเทพบุตรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ คุณอาจจะไปเจอเลขหรือไปเจออะไรมาที่ทำให้คุณ เขาเรียกว่าไง ทำให้คุณมี มีเขาเรียกว่าไง มีความคิดอะนะครับ ว่าเฮ้ยเลขนี้ดีกว่าไหมนะครับ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถือว่ามีโชคมีลาภนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ในเรื่องของการงานนะครับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการงาน ท้าววิรูปักษ์พระพายแล้วก็รจนากระสังทอง สามใบนี้เนี่ย ในเรื่องของสิ่งดีๆที่จะเข้ามาก็ต้องบอกว่าท้าววิรูปักษ์เนี่ยมันมันอาจจะถึงเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ต้นเดือนเมษายนนี้เลยก็ได้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามีการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของการทำงานสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณหวาดระแวงอาจจะมีการได้เคลียร์กันเคลียร์ใจกันมีการปรับทัศนคติเข้าหากันนะครับก็ได้นะครับมันจะเข้ามาแบบรวดเร็วเข้ามาแบบกระทันหัน นะครับนะเข้ามาแบบรวดเร็วเข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณอาจจะตั้งตัวไม่ติดแต่สิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปนะครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการทำงาน ยังขึ้นมาเป็นราหูพระศิวะตามมาอีกนะฮะ ตามมาจากการเงินยังมาตามมาเรื่องของงานอีกเหรอครับ นะครับราหูพระศิวะนะครับราหูก็ อย่างที่บอกมันเป็นไพ่ในเรื่องของการคดโกงนะเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าอย่าไปยักยอกอย่าไปคดโกงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่าสมมุติถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายอย่าเน้นในเรื่องของความถูกต้อง ซะอย่างเดียวนะครับให้ดูคนรอบข้างด้วยว่าเฮ้ยเราอย่าเน้นในเรื่องของผลงานเป็นหลักนะครับพยายามให้คำปรึกษาเท่าที่มันควรที่จะเป็นนะครับ พยายามให้คำปรึกษาเท่าที่มันควรที่จะเป็นนะครับแล้วมันก็จะช่วยคุณได้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงไลน์สักครู่หนึ่งนะ โอ้ปิดยังไง โอเคเอาตามนี้ก่อนก็ได้ฮะ โอ้ โอเคกล้องกลับไปกลับมาอีก <laughs> โอเค นะครับในเรื่องของการเงินเอ้ยไม่ใช่ในเรื่องของการงานนะครับก็ยังต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าทำอะไรตามอำเภอใจเจ้านายอาจจะกดดันและเพ่งเล็งเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจริงๆดูแล้วมันขัดแย้งกับ กับในสิบสองใบนะเพราะในสิบสองใบเนี่ยผมมองว่าเจ้านายค่อนข้างที่จะเอ็นดูเราแต่จากแต่จากชุดนี้เนี่ยผมมองว่า เอ่อเจ้านายอาจจะมีความสวิงนะนะครับ ยังต้องยังต้องระมัดระวังไว้อยู่นะครับพระศิวะเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่า เอ่อถ้าเกิดคุณทำงานคุณควรที่จะทำตามที่เจ้านายสั่ง โดยเฉพาะนะครับอย่าไปฝืนนะมันจะมีปัญหานะครับ โอเคเดี๋ยวขยับขึ้นไปสักนิดนึง <coughs> แล้ว คนที่ว่างงานอยู่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของการงาน อืม ก็ถือว่าดีนะนะครับหนุมานอาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์อย่างนี้ก็ได้นะครับนัดเจอพบปะนัดเจอก็ได้อันนี้อยู่ที่ว่าตัวเราจะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าท้าววิรุฬหกผมว่าขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักนะครับ โอเค ในตำแหน่งของความรักนะครับ ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร นะครับ อืม ยังขึ้นมาอีก โอ้โห โอเค ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สามใบนี้พระเกศมงคลนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ในเรื่องของคนโสดคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาพูดคุยนะครับ แล้วมีความชอบกัน ได้นะครับ มันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องสละโสด เจอกันแบบฟลุกๆ เจอกันแบบโดยบังเอิญอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในเรื่องของคนโสด ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคู่ครองที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าคนชาวต่างชาติเข้ามาพูดคุยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ดีนะครับนะ เป็นคนที่ดี ถือว่าดีนะฮะ สามใบนี้ สำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ เรื่องความรัก พระพาย พญาครุฑกนางกากี และก็เทพจันทร์ใบเดิมนะครับ สามใบนี้ก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะ แล้วก็ เอ่อ การพูดคุย การแบกรับภาระไว้สำหรับตัวเรา อาจจะต้องระมัดระวังไว้สักหน่อย แล้วก็มีอะไรหันหน้าเข้าคุยกันนะครับ อย่าทิ้งปัญหา ไปซะก่อนนะครับนะ พยายามหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะครับ อย่าฉุนเฉียวและหงุดหงิดมากจนเกินไป นะครับ ในเรื่องราวของความรัก โอเค นั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับความรัก ไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในครึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ผมอ่านตามหน้าไพ่ที่มันเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดตรงใจใครตรงกับความเป็นจริงของใครอยู่นะตอนนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับท่านใดนะครับ แล้ว ลองมองดูว่าเฮ้ย ตรงนี้มันไม่ใช่ก็ให้คุณข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการทายแบบภาพโดยรวมกลางๆ ไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ